สวัสดีค่ะ ชื่อเล็กนะคะ จะมาขอแชร์ประสบการณ์เรื่องการใช้หยวนสือเตี่ยนในการรักษาต้อหิน ก่อนอื่นจะขอพูดถึงอาการและการรักษาก่อนนะคะ เล็กเป็นมาทั้งหมด 15 ปี โดยการใช้ยาลดความดันตา แก้อักเสบ รวมถึงน้ำตาเทียม จากยาระดับที่อ่อนจนถึงสเตียรอยด์ที่แรงสุด ถ้าหลังจากที่ยาที่แรงสุดนี้แล้วไม่สามารถควบคุมอาการการอักเสบหรือความดันตาสูงได้ ก็จะต้องเข้ารับการผ่าตัดโดยการลอกออก ซึ่งจะไม่เหมือนกับต้ออื่นๆ เช่น ต้อเนื้อ ต้อกระจก ถ้าลอกแล้วก็จะหาย ผลกระทบจากการใช้ยาในการรักษาต้อหิน คุณหมอได้พูดไว้ว่าถ้าเราใช้ยาในเวลานานๆ ก็จะมีผลเสียอยู่ด้วยกันประมาณ 3 ข้อ ข้อที่ 1 หนังตาของเราก็จะตกและปิดตาดำ ข้อที่ 2 จะเป็นต้อกระจกตามมา ข้อที่ 3 ลานสายตาของเราจะแคบลง และทำให้เรามองเห็นได้น้อยลง เรามาพูดถึงข้อที่ 1 ก่อนนะคะ หนังตาตกและปิดตาดำ สังเกตว่าจากรูปภาพด้านขวา ตาของเล็กจะเล็กกว่าด้านซ้าย เพราะว่าปิดลงมา แล้วคุณหมอก็บอกว่าเริ่มปิดตาดำแล้ว ข้อที่ 2 ต้อกระจก ม่านตาก็จะเกิดการอักเสบ ตาแดง ตามความเห็นของคุณหมอ น้ำในลูกตาไม่หมุนเวียน มันอั้นอยู่ในลูกตา จึงเกิดความดันตาขึ้นสูง และทำให้เส้นเลือดฝอยแตก ตาแดง ยิ่งไปกว่านั้นจะเกิดต้อกระจกขึ้น แล้วก็เกิดขึ้นจริงๆ และได้รับการผ่าตัดในเวลาต่อมา ซึ่งต้อกระจกก็หายไป แต่ต้อหินก็ยังคงอยู่ ต้องทำการรักษาต่อและใช้ยาต่อ ต่อไปข้อที่ 3 ลานสายตาแคบลง ปกติเล็กจะต้องรับการตรวจลานสายตาทุกๆ 6 เดือน แต่หมอไม่ได้แจ้งอะไรจนถึงวันที่ 20 พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมา คุณหมอแจ้งว่าการมองเห็นกลับมาเป็น 100% แล้ว จึงทำให้ดิฉันทราบว่าก่อนหน้านี้เรามองได้ไม่ 100% หรือ ทำให้ดิฉันดีใจมาก จึงทำให้มีกำลังใจในการรักษาแบบหยวนสือเตี่ยนอย่างจริงจัง รวมเวลาทั้งหมด 6 เดือน ปัจจุบันเล็กไม่ได้หยอดตามา 2 ปีแล้ว ในการรักษาต้อหินโดยการใช้หยวนสือเตี่ยนของเล็ก จะจัดเป็นส่วนๆได้ประมาณ 4 ส่วน ส่วนที่ 1 คือส่งพลังความร้อนภายนอก ของเล็กก็จะมีนอนที่นอนร้อน ห้วนชู่ศีรษะ ล้างตา หยอดหู ล้างจมูกด้วยน้ำขิง พ่นขิงผงเข้าจมูก และใช้ขิงผงป้ายตา ส่วนที่ 2 ก็คือส่งพลังความร้อนภายใน จะทานอาหารฤทธิ์อุ่นร้อน จะจิบน้ำขิง สวนลำไส้ด้วยน้ำขิง ส่วนที่ 3 จะกดจุดศีรษะ ก่อนและหลังกดจุดจะประคบร้อน ส่วนที่ 4 เป็นส่วนเสริม จะมีการออกกำลังกาย ทำจิตใจให้เบิกบาน และมีทัศนคติที่ดีต่อหยวนสือเตี่ยน ขอเล่าย้อนไปในส่วนของการที่จะมารักษาต้อหินอย่างจริงจัง ก่อนหน้านั้นหลังจากที่ได้เรียนก็จิบน้ำขิง แล้วก็วันหนึ่งมีเหตุการณ์ก็คือน้ำขิงร้อนๆลวกมือนะคะ ดังภาพเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ทำการรักษาแบบหยวนสือเตี่ยน ใช้เวลาประมาณ 7 วันแผลก็แห้ง แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 14 วัน แผลก็ตกสะเก็ดแล้วลอกออกหมดจนถึงภาพสุดท้ายค่ะ จึงทำให้เกิดความประหลาดใจกับแพทย์แผนนี้ แล้วก็กลับไปดูคลิปของอาจารย์จางมากขึ้น จนวันหนึ่งก็ไม่เห็นคลิปการรักษาต้อหินแล้วหาย จึงมีความคิดว่าในเมื่อใช้ยาแล้วไม่หาย ทางนี้อาจจะเป็นทางรอดสำหรับเรา เพราะว่าเรารักษากับคุณหมอมานานและสนิทกัน คุณหมอก็เลยกล้าพูดความจริงว่าการที่เราเป็นต้อหินนั้นน่ะ ถ้าเราอายุยืน เราอาจจะบอดก่อนตาย แต่ถ้าคุณอายุสั้น คุณอาจจะตายก่อนบอด ดังนั้นเนี่ยจึงทำให้ดิฉันตัดสินใจในการรักษาต้อหินแบบหยวนสือเตี่ยน ปัจจุบันนี้สบายดีแล้วค่ะ ไม่ได้หยอดตามา 2 ปีแล้วค่ะ